วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการ config หัว Barcode ของ Keyence นะครับ โมเดล SR เจ็ดห้าศูนย์ ก็เริ่มจากนะครับ อันแรกเลยก็คือต้องเตรียม พี ซี ก่อนนะก็คือต้องต่อ power ให้กับ Barcode นี้ไม่มีรูปให้ดูนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่ยากอะไร โอเค อีกอันนึงก็คือว่าจาก Barcode เนี่ยก็ต้องลิงก์ทาง Ethernet นะครับ มาหา พี ซี ที่เราจะใช้ในการ config ให้ดูที่คลิกที่นี่นะครับ ที่เป็นรูปสายแลนนะฮะแล้วก็คลิกเลือก Open Network and Share Center and Sharing Center นะครับ จากนั้น Change Adapter Setting แล้วก็ Local Area Connection นะครับ ซึ่งเป็นสายแลนธรรมดานะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ คลิกที่ Property นะครับ ตรงนี้นะครับ Ethernet Protocol version สี่ นะครับ ที ซี พี ทับ ไอ พี วี สี่ ดับเบิลคลิกนะครับกำหนด ไอ พี address นะครับ ให้เป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุดศูนย์ จุดอื่นๆนะครับ ใดๆก็ได้ ให้อยู่ในวงเดียวกับวงนี้นะครับ Subnet mask นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ default gateway ก็มั่วๆใส่เข้าไป โอเคนะครับ กรณีที่หัว Barcode นะครับ อยู่ในกลุ่ม หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุดศูนย์ จุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ อะไรก็ได้เนี่ยก็คือมาให้อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ โอเคไปแล้ว close ไปนะครับ ปิดไว้ ประเด็นสำคัญคือมันต้องอยู่ในวงเดียวกันนะ มันถึงจะหากันเจอนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือสายแลนนะครับ ต้องปกติดีนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ที่จะเห็นกัน โอเค จากนั้นไปที่ Start นะครับ All Program นะครับ เลือกไปที่ Keyence Application จากนั้นคลิกเลือก Auto ไอ ดี นะครับ แล้วเลือก Auto ไอ ดี Network Navigator นะครับ โอเค กรณีนี้มันเห็นอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยโผล่ขึ้นมาเห็นเลย เดี๋ยวผมปิดไปก่อนครับ delete ทิ้งไปก่อน โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าเริ่มจากโปรเจกต์ที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ให้คลิกที่ Register นะครับ จากนั้นเลือกว่าเรากำลัง config ในรูปของ Ethernet นะครับ จากนั้นมี manual add นะครับ manual add ให้ป้อนเบอร์ ไอ พี ที่เรารู้เข้าไป ถ้าเกิดไม่รู้ให้ cancel ไปก่อนนะครับ แล้วเลือกเป็น auto search นะครับ auto search สักพักหนึ่งมันก็จะโผล่มาให้เห็นว่ามันมี barcode reader นะครับ โมเดล SR เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ไอ พี หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุดศูนย์ จุดหนึ่งหนึ่ง อยู่ใน network นะครับ ประเด็นสำคัญคือต้องรู้นะครับว่ามันอยู่ที่ ไอ พี เบอร์อะไรนะครับ หรือถ้าไม่รู้ต้องรู้ค่า default ไอ พี นะครับว่าค่า default มันคืออะไรแล้วพยายามเซตตามกันนะครับ โอเค กรณีนี้อยู่ที่ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ กด register ไปนะครับ จะโผล่ที่นี่นะครับ ขึ้นสีเขียวแปลว่ามันคุยกันแล้วนะครับ connected Ethernet นะครับ โอเค ฝั่งนี้ก็จะขึ้นมีแถบต่างๆ หลาย ๆ แถบนะครับ แถบแรกชื่อว่า reading นะครับ ใช้ในการจัดการเกี่ยวกับการ read ทั้งหลายนะครับ ถัดๆไปชื่อว่า code นะครับ มันจะมีทั้งหมดประมาณ สี่ แบงค์นะครับ แต่ละแบงค์เราสามารถกำหนดได้ว่ามันจะ read code อะไรนะครับ ใช่หรือเปล่าอ๋อแปดแบงค์นะครับอ๋อสิบนะครับ เยอะนะครับ โอเค ส่วนรายละเอียดนะครับ อ่าน manual เอาละกันนะครับ ตรงนี้จะบอกว่ามันสามารถอ่านโค้ดอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็พารามิเตอร์ของแต่ละโค้ดเป็นอย่างไรนะครับ โอเค communication หนึ่งนะครับ พูดถึงเรื่องของตัว communication ของตัว barcode เองนะครับ ในส่วนที่เป็น serial port แล้วก็ Ethernet port นะครับ บนหัว barcode เนี่ยมีทั้งหมด สอง อย่างนะครับ ก็คือมี serial port อยู่หนึ่ง port แล้วก็ Ethernet อยู่หนึ่ง port นะครับ ถัดไป communication สองนะครับ จะพูดถึงเรื่องของการลิงก์กับอุปกรณ์ภายนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก พี แอล ซี หรือ พี ซี นะครับ ผ่านทาง Ethernet หรือผ่านผ่านทาง serial port นะครับ detail จะพูดอีกทีนะครับ Operation นะครับ Operation พูดถึงเรื่องของการ trig ต่างๆนะครับ โหมดที่เป็น Master Slave นะครับ มีการทำ Multi Drop หรือเปล่าต่างๆ นานานะครับ ไอ โอ นะครับ ที่ตัว barcode จะมี ไอ โอ อยู่นะครับจำนวนทั้งหมด input สอง input นะครับ แล้วก็ output สาม output เดี๋ยวพูดอีกทีละกันนะครับ ต่อไปการ save image ต่างๆนะครับ อื่นๆนะครับ ตาราง config นะครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเค หัวแค่หัวข้อแรกนะครับ ดูที่ reading ก่อนนะครับ ผมอาจจะพูดไม่ไม่ละเอียดนะครับ พูดแค่คร่าวๆพอนะครับ โอเค ก็จะมีตัวแรกนะครับ positioning นะครับ laser aim นะครับ ตรงนี้จะเป็นการเปิดเลเซอร์ที่หัวของตัว pointer ที่หัวของของ barcode นะครับ เพื่อที่จะระบุระยะโฟกัสนะครับ ว่าระยะโฟกัสมันจะอยู่ที่ประมาณไหนนะครับ หรือว่าระยะที่อ่านนะจะประมาณไหน โอเค ก็คือให้ให้ laser aim เนี่ยอยู่บริเวณ สามารถครอบคลุมบริเวณของบาร์โค้ดที่เราจะต้องต้องการจะอ่านนะครับ โอเค เมื่อรู้ระยะโฟกัสรู้อะไรแล้ว ถัดไปดูมอนิเตอร์นะครับ พอคลิกมอนิเตอร์เราจะเห็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ อย่างเช่นกรณีนี้ครับ เห็นได้ว่าหน้าตาของอบริเวณหรือว่าเรียกว่าอะไรนะ พื้นที่ในการอ่านนะครับ ของ barcode reader จะอยู่ที่ประมาณไหนนะครับ ตรงนี้เราสามารถดูได้ อันนี้ก็จะเห็นแล้วว่าเนี่ยครับไอ้ขึ้นเขียวๆแปลว่ามันมันอ่านได้ที่บริเวณนี้นะครับ โอเค ไม่มีมือจับนะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ tuning นะครับ tuning จะเป็นการสอนให้มันอ่านนะครับ เดี๋ยวลองทำ tuning ให้ดูนะครับทำ tuning ก็คือ คลิกที่ tuning นะครับ จากนั้นพยายามให้มันอยู่บริเวณ ให้ ให้ตัว barcode กับ no code found นะ ประมาณนี้ครับกำหนดตำแหน่งให้ถูกต้องนะครับ การ tuning จะ หัว barcode เนี่ยจะทำการ ปรับค่าต่างๆ ให้มันเหมาะสมนะครับ กับการอ่านนะครับ กับโค้ดที่ได้นะครับ ถ้าเกิดมันอยู่ในระยะโฟกัสนะมันจะง่ายต่อการอ่าน เมื่อ tuning เสร็จแล้วนะมันจะได้ค่าพารามิเตอร์ต่างๆออกมา ตรงนี้รายละเอียดนี่ไปดูอีกทีแล้วกันนะครับ จากนี้เราจะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สิบ แบงค์นะครับ ใน สิบ แบงค์มันจะมีว่าใช้หรือไม่ใช้นะครับ ตอนนี้ tuning แบงค์หนึ่งมาก่อนครับ แต่ละแบงค์สามารถจูนค่าต่างๆได้นะครับ รายละเอียดในการจูนเนี่ยอาจจะมีเยอะหน่อยนะครับ ก็ไปดูเอาละกัน นะครับ วันนี้พูดเรื่องคร่าวๆแล้วกันนะโอเค ในแต่ละแบงค์เราสามารถจูนต่างๆกันได้ ว่าจะให้มันออกเป็นโค้ดอะไรนะครับ จะให้มันจดจำโค้ดอะไรนะครับ กำหนดได้นะครับ โค้ดต่างๆนะครับที่มีอยู่ในตลาด ก็สามารถอ่านได้ก็แล้วแต่นะครับ ก็ อยากจะอ่านโค้ดไหนก็จูนโค้ดนั้นไปแล้วกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ ถัดไปนะครับ ในหัวข้อของ communication จะพูดถึงเรื่องของ baud rate นะครับ ว่า baud rate เท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าลิงก์กับ พี แอล ซี หรือลิงก์กับ พี ซี ด้วย serial port ก็มากำหนดตรงนี้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ บี พี เอส นะครับ นี่เป็น bit per sec นะครับ แล้วก็ data bit นะครับ เป็น แปด บิต parity เป็น even นะครับ stop bit เป็น หนึ่ง บิตครับ protocol เป็น none ส่วนอีกค่าของอินเทอร์เน็ตนะครับ config ของอินเทอร์เน็ตเป็น หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ subnet mask ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วตรงนี้ก็สนใจเฉพาะ ไอ พี ก็ได้นะยกเว้นต้องการกำหนดละเอียดกว่านี้ก็ไปกำหนดเกี่ยวกับ subnet mask แล้วก็ default gateway นะครับ ถัดไป communication สอง นะครับ พูดถึงเรื่องของการลิงก์กับ พี แอล ซี หรือการส่ง Data ให้ พี ซี นะครับ ก็จะมี interface นะครับ สองสามสอง command port ใช้หรือไม่ใช้นะครับ ถ้าเกิดจะใช้เป็น สองสามสอง ก็เลือก สองสามสอง นะครับ พารามิเตอร์ในการคุยก็จะตรงตามนี้นะครับ อันนี้คือ command port command port หรือ port ที่ใช้ในการส่ง command มาจะเป็น port ไหน นะครับ หรือว่าจะส่ง command โดยผ่าน Ethernet port ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่นะครับ Data หนึ่งนะครับ Inter Data port นะครับ Data port หนึ่งก็คือ Data ที่ออกมาเนี่ยจะไปทางไหนนะครับ ออกมาทาง สองสามสอง นะครับ หรือว่าก็คือส่ง command แล้วจะให้ออกทาง สองสามสอง หรือจะให้ออกทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถกำหนดได้นะครับ Connected Device Setting นะครับ ก็คืออ่า Device ที่จะคุยด้วยนะครับ จะอยู่ที่ ไอ พี เบอร์อะไรประมาณ นะครับ โอเค ในส่วนของ Data Port เนี่ยมี สอง อันนะครับ อันหนึ่งก็คือ Data หนึ่งนะครับ จะให้ออกเป็นสองกับสองหรือ Ethernet นะครับ Data Port สอง จะ หนึ่งกับสองนะครับ ใช้พร้อมกันไม่ได้นะครับ อ๋อ ตอนนี้มันมีการกำหนดเป็น Master Slave อยู่นะ รู้สึก Master Slave มันถูก กำหนดไว้ มันก็เลยใช้ไม่ได้ โอเคลงมา ผมไป Disable นะครับ Master Slave ออกนะแล้วกลับมาดูที่ Communication สองนะจะเห็นว่า พอร์ตสองเนี่ยสามารถใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้ใช้ได้แล้วมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าลิงก์กับโมดูล Ethernet ของ Mitsu นะครับ เราสามารถเลือกใช้ เอ็ม ซี Protocol Mode ได้นะครับ พอลิงก์กับ เอ็ม ซี Protocol เนี่ยก็จะบอกว่า device ที่เราคุยด้วยเนี่ยคือ ไอ พี เบอร์อะไรนะครับ ก็ใส่ ไอ พี ของตัว โมดูลของ Mitsu เข้าไปนะครับว่า ไอ พี เบอร์อะไร จากนั้นกำหนดพอร์ตให้ตรงกันทั้งสองฝั่งนะครับ กำหนดพอร์ตตรงนี้นะครับ ซึ่งบนอของ Mitsu ก็ต้องกำหนดพอร์ตเป็นพอร์ตเดียวกัน จากนั้นก็จะมี Memory Layout นะครับ ก็คือ ดี เอ็ม จะให้มันไปลงที่ ดี เอ็ม อะไรนะครับ เบอร์แรกนะครับ แล้วก็ Control Region นะครับ Address อยู่ที่เบอร์อะไร แล้วก็ Response อยู่ที่เบอร์อะไร ก็ไปใส่เอานะครับ อื่นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น พี แอล ซี นะครับ ก็จะเป็น นะครับ หรือว่าเป็น ที ซี พี ธรรมดานะครับ หรือว่าเป็น Ethernet ไอ พี นะครับ Ethernet ไอ พี ก็จะมีdetail ต่างๆนะครับ ว่า ลิงก์กับ Rockwell หรือลิงก์กับ Keyence Omron นะครับ จะมีการปัญหาเรื่องการ bit swap นะครับ ใช้ handshake หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่า ลิงก์กับ Keyence Omron มันจะได้อักษรแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลิงก์กับ Rockwell ตัวอักษรมันจะกลับทางกัน เราสามารถมา swap ไปมาได้ โอเคนะครับ หรือลิงก์กับ Profinet นะครับ ในตระกูล Siemens นะครับ หรือลิงก์กับ เค วี Studio นะครับ ลิงก์กับ พี แอล ซี ของ Keyence เองนะครับ ก็จะมี เค วี Studio Mode ให้ลิงก์นะครับ ซึ่งก็จะง่ายนะครับ แล้วแต่ โอเค พี แอล ซี Link Teaming Input ใช้หรือไม่ใช้นะครับ ก็เลือกไป รายละเอียดประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะไปลิงก์ยังไงนะครับ สองสามสอง หรือว่าเป็น Ethernet นะครับ อันนี้ก็ตามสะดวก โอเค ถัดไปก็คือ format นะครับ header เป็นอะไรนะครับ มีหรือไม่มีนะครับ เป็น none ก็คือไม่มีนะครับ เป็น เอส ที เอ็กซ์ นะครับ อี ที เอ็กซ์ อี เอส ซี นะครับ หรือว่ากำหนดเองได้แล้วแต่ ถ้าเกิดเลือกเป็น อี เอส ซี จะขึ้นเป็น หนึ่ง บี นะครับ หรือว่า เอส ที เอ็กซ์ ก็จะขึ้นเป็น ศูนย์ สอง นะเป็นโค้ดของ ASCII นะครับ ถัดไป Terminator เลือกเป็นของเดิมนะครับ เป็น none ไว้นะครับ Terminator นะครับ มี ซี อาร์ นะครับ อี ที เอ็กซ์ ซี อาร์ แอล เอฟ แล้วก็สามารถกำหนดได้นะครับ config เองก็ได้แล้วแต่ ธรรมดาจะเลือกเป็น default setting Default setting นี่เป็น none นะครับ แล้วก็ ซี อาร์ เป็น ซี อาร์ ธรรมดานะครับ Position mark นะครับ ตัวแบ่งจะแบ่งเป็นอะไรนะครับ โอเค Operation นะครับ Trimming จะ trimming แบบไหนนะครับ Read mode เป็น single นะครับ หรือว่าเป็น multi นะครับ Trimming mode นะครับ เป็น level trigger หรือว่า one shot นะครับ ต่างๆ พวกนี้เป็นรายละเอียดนะครับ ไปกำหนดเอาละกันครับ Code Verify จะใช้หรือเปล่านะครับ Verify มาตรฐานไหนก็ว่าไปนะครับ เลือกเอา รายละเอียดอาจจะลองคุยกับเซลล์อีกทีแล้วกันนะครับ โอเค ส่วนเรื่อง I O นะครับ ที่ตัวของ Barcode เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง Input แล้วก็ สาม Output นะครับ สามารถเลือกได้ว่า Input Polarity เป็นอะไรนะครับ Normal Open หรือ Normal Close นะครับ Input Required duration นะครับ ความกว้าง pulse ที่ต้องการของ Input กว้างเท่าไหร่นะครับหนึ่ง millisec สอง millisec หรือ สิบ millisec นะครับ Input หนึ่ง ฟังก์ชันเป็นอะไรนะครับ Trimming นะครับ เป็น Disable คือไม่ใช้นะครับ Preset เพื่อใช้ในการจดจำโค้ดที่ต้องการจะให้จำนะครับ Test นะครับ หรือว่า Clear P L C หรือว่า Clear P L C Link Error หรือใช้ในการ tuning เลือกได้นะครับ ฟังก์ชันสองนะครับใช้ทำอะไรเลือกได้สองอันนี้สามารถกำหนดได้เองนะครับ แล้วก็ power on trigger อันนี้ค่อยดูแล้วกัน ไม่ต้องสนใจแล้วกัน โอเค output terminal จะมี out หนึ่งนะครับ โอเค out สองนะครับ out หนึ่งเป็นอะไรนะครับ OK N G error stable unstable preset OK หรือ tuning OK เพื่อใช้ในการบอกว่ากระทำเสร็จแล้วหรือแบบซื้อยังนะครับ งานเป็น OK หรือ N G นะครับ ฟังก์ชันสองก็เช่นเดียวกันนะครับ สามารถเลือกได้ ฟังก์ชันสามเลือกได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ output duration สามารถเลือกได้ว่าให้ output เนี่ยมีความกว้าง pulse เท่าไหร่นะครับ Tick busy at power on อันนี้ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ เป็น default ก็ได้ ค่า default นะครับ จะให้ out หนึ่งเป็น OK นะครับ out สองเป็น N G หรือ error นะครับ out สามเป็น busy ต่างๆ โอเค ประมาณนี้ Saving image นะครับ พูดถึงว่า image ที่ OK จะ save หรือเปล่า อันนี้เป็น disable ไว้ image ที่ N G จะ save หรือเปล่านะครับ ก็เลือกไว้นะครับ หรือเราสามารถเลือกให้ส่งเป็น F T P นะครับ ส่งไปหา F T P server ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องไปกำหนด F T P server ไว้นะครับ หรือว่า error image นะครับ จะ save to RAM save to RAM save to ROM หรือว่า send by F T P ก็ไปเลือกเอา อันนี้เป็น advanced function นะครับ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ละกัน อื่นๆนะครับ เยอะไม่เอาแล้วกันนะครับ เอาเท่าที่จำเป็นนะนี่เป็น config ต่างๆ โอเค เมื่อกำหนดค่าต่างๆได้แล้วนะครับ ก็ send configuration ไปหาตัว barcode reader นะครับ